คนนี้จะว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกับบีมกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมที่เขากำลังฮิตกันนั่นก็คือเกมใครหัวเราะก่อนแพ้นะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใครหัวเราะก่อนแพ้นะคะ แต่จริงๆเราต้อง2คนขึ้นไปแต่1คนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรวิโทษทีค่ะแป๊บหนึ่ง จริงๆ1คนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะจ้าหลังจากตั้งสมาธิ เสร็จ โอเคค่ะ ขอบอกกฎกติกาก่อนคือกฎกติกาคือห้ามเห็นฟันนะคะงั้นเราเริ่มกันเลย ไม่ทันแล้วค่ะเห็นฟันจนได้ โหเจอกล้องเราก็ยิ้ม โอเคค่ะงั้นถ้าคุณผู้ชม ขำตรงไหนนะคะ แบบนาทีไหนวิ อย่างเช่น1นาที24วินาทีอย่างเงี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันด้วยนะคะ เมนต์ที่ใต้คลิปเลยแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละ บาย เดี๋ยว คลิปหน้านะ อาจจะ ถ้าเกิดว่าวันไหนว่างนะคะ ก็อาจจะถ่ายคลิปเพื่อนๆแบบ เล่นเกมขำใครหัวเราะก่อนแพ้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเพื่อนนั้นว่างหรือเปล่าแล้วเราต้องดูตัวเราก่อนว่าเช่นเราว่างแล้วเพื่อนคนไหนว่างบ้างแบบ เอาคนที่เราอยากเล่นด้วยอะนะก็ งั้นไปละไม่มีอะไรจะพูดละ ให้ดูก่อนสุดท้าย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ